ทำไมไม่เอาไอ้นี่มาวางไว้ตรงฝา ง่ายๆครับ ผู้ชม คือผมเนี่ยเคยบินโดรนที่สนามเด็กตรงนู้นแล้ว และ แล้วประเด็นก็คือตอนแรกอะผมไม่ได้กะจะบินตรงนี้สักเท่าไหร่ แต่ว่าแม่ชวนเลย
เพราะต้นหนีกล้องอ่ะ
<laughs> ตอนผมบินในซอยน้องโดนัทนะครับ
รออยู่นั่งสิรอนะ
ตอนที่ผมบินในซอยของน้องโดนัทนะครับ ตอนนั้นเนี่ยคือมันจะไปซ้ายไปขวา <laughs> ตอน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 ผมบินที่ตรงนู้นน่ะนิ้วหันหลังไป ที่บินตรงนู้นน่ะ ได้อยู่ ส่วนไอ้ถอดที่ป้องกันมันก็ถอดเป็นนะเพราะต้นไม่ได้ถอดแบบนี้ไม่ใช่ถอดแบบนี้ ตอนใส่ก็ไม่ต้องจับตรงนี้ลงหรอก เริ่มจากจีน จีนแดง อันนี้ใส่ A ก่อน ผมแนะนำนะว่าให้ใส่ไอ้ที่มันเขียนว่า A ก่อน จะให้ตากล้องดูเรื่องของโดรนดีกว่า รุ่น ไม่ชัดเหรอไกลๆก่อน กลางๆนี่กลาง ผู้ชม เปิดก่อน อ่า เดี๋ยวรอเนี้ยมันคงที่แป๊บ อ่า นี่อันนี้คือกดบินยังไม่ได้นะคือมันลอยนิ่งอย่างทุกฝั่ง อ่าอย่างที่บอกก็คืออ๋อนี่ไง อ่า เอ๊ ถอยหลังถอยหลัง เออ
จะชนแล้ว
เนี่ยประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ไว้หน้าบ้าง อ่า
ขึ้นข้างบนนิดนึงเนี่ย
ไม่กลัวติดลมเหรอ
ขึ้นได้ถึงถึงเอวถึงหัวปลานะไม่ต้องสูงเยอะอ่ะพอ
ถ้าถ้าสูงเยอะมันจะติดลมขึ้นไป
เล่นอยู่ในนี้นะย้ายออกจากขอบนะ
ใช่
ฝึกฝึกจะได้ฝึกบังคับ
นี่ก่อน อ่า ไม่ วันนี้พ่อต้นลองบังคับไหม
ยังต่อกล้องไม่ได้เหรอ
เชื่อมไม่ได้ แต่ในในคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเชื่อมไม่ได้เหมือนกัน
ทำไม
ไม่มันเชื่อมกับมือถือต้นได้นะ
เอามาเชื่อมดิ
มันพูดอะไรไม่ออกยกให้เทียบไปแล้ว
มาเชื่อมตรงเนี้ย
ก็ลองเอามาเชื่อมก่อนเชื่อมได้เปล่า
ลบแอปไปแล้วด้วย แต่มันเชื่อมกันได้
ก็มันไม่ support ของเราอ่ะ
ตอนมันบินเข้ามาไม่รู้โคตรสับประหลาดเลย
เชื่อมของกันปันก็ไม่ได้เชื่อมของใครก็ไม่ได้
ไม่รู้ดูตอนมันบินเข้ามาก่อน ต่ำๆแป๊บ ไปหน้าก่อนดูตอนมันบินเข้ามานะไม่รู้มันเอ็นมาแบบเนี้ยแล้วมันน่ากลัวมาก
เนี่ยเห็นป่ะเล่นเล่นที่จอยน้องโดนัทอะไม่เป็นแบบนี้เลย
ใช่ มันแบบไม่คงที่อ่ะ
เพราะว่ามันเป็นมีตึกอยู่ข้างๆไง
งั้นลงก่อน อ่า งั้นคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe